ก็ดึง ที่เขาทิ้งกำไว้นะครับผม ตอนนี้กำลัง ดึงน้ำอยู่ครับ น้ำยุบแล้วแต่ยังไม่แห้ง นะครับ กำลังลื้อกำนะครับผม แล้วหว่านแหปลาครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลาอะไรมั่งนะครับผม ครับ โอ้แล้วมันจะแห้งมาอะไรแล้วครับเนี่ย แต่จะรอแห้งกันไม่ไหวแล้ว เขาก็หวานไปเลยครับ เราเอาไม้ออกแล้วครับผม ตอนนี้ ดูที่เขาทิ้งกำไว้นะครับทิ้งกำไว้ในคลองครับผม ตอนนี้กำลังรื้ออยู่นะครับ รื้อพวกกิ่งไม้ออกก่อนครับจะหว่านแหนะครับผม เพื่อจะเอาปลานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลาอะไรมั่งนะครับผม อยู่ในนี้ครับ ตอนแรกมันเป็นคลองนะครับผม มีคลองมันแห้งแล้วก็ทิ้งกำไว้ครับ หรือกับสองคนเองครับผม ดูนะครับ โขมเดียวเนี่ย <laughs> ตายตาย อือหือ หว่านแหครับ โขมเดียวครับเนี่ย ไม่ไหวแล้ว <laughs> แดด อืม มีตั้ง ขึ้นมาบนเขาเทียบกัน <laughs> ดีนะ
อันนี้มันเยอะมาก หรือกำนะครับผม นะครับ ทิ้งกำไว้ครับ นี่เป็นคลองนะครับผม คลองนี่น้ำมันแห้งครับ ฝายครับเรียกฝายหรือคลองอะไร มันคลองยาวไปนะครับ แต่มันแห้งแล้ว มันเป็นปัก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 เลยครับ ที่เขา เป็นปักเอาไว้ น้ำไว้ทำนาครับ แล้วก็ทิ้งกำไว้นะครับ ปลาที่เอาขึ้นนะครับ นี่โคมเดียวนะครับผม ยังแกะไม่หมดเลย จะพอครึ่งชั่วโมงแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะไปถ่ายคนทำให้ดูอีกนะครับ ตอนนี้ กำลังแกะอยู่ สูงครับนะครับลงไปไม่ไหว <laughs> กลัวขึ้นไม่ได้ ปีนี้ปลาใหญ่ไม่มี มีแต่ปลาเล็กครับ
มีปลาช่อนใหญ่ตัวนึง ปลาช่อน
อันนี้วิถีชาวบ้านนะครับ ใช้หว่านแหเลยครับผม ตัวเล็กหน่อยนะครับ เรียกปลาอะไรไม่รู้ครับเนี่ย พวกปลาตะขาวป่ะ โอ้โหเอาเอาลือเลยครับเป็นกองเลย <laughs> แต่ไม่ได้หวานนะครอบมั้งครับเนี่ย
ลากเอา
ลากนะครับไม่ได้หวานนะครับลากเอา
บานแหใหญ่แรงไม่บานแหไม่บาน <laughs> ไม่มีแรง
ใช้ลากเอาเลยครับ
แรงไม่ถึง
โอ้โหเลยครับ หมดเสร็จแล้วกรอบเอาเลยอะ มีหน้าเขาเป็นที่มาว่า ทำไม่ไหวครับเนี่ย เยอะจัด <laughs> วันนี้ตุเล็งตีพามาดูวิธี หว่านแหครับลากแหครับผม
นี่ตัวใหญ่
นี่ครับตัวใหญ่ ครับอันนี้คู่เขยกับ พี่
โอ้ถังหนึ่ง
พี่แฟนนะครับพี่เมียครับเนี่ยกำเขาครับทิ้งไว้ นี่ครับ โอ้โหถังไม่พอใส่ครับ ทีเดียวเลยครับครอบทีเดียวในถังไม่พอใส่ ล้นแล้วครับเนี่ย โอ้ แต่วันนี้นู่นเนี่ยมืดเลยครับกว่าจะเสร็จอ่ะ <laughs> ครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งแม่บ้านให้ทำนะครับผม ไม่ใช่น้อยนะครับ เต็มแล้วครับ นี่อยู่ชัยนาทนะครับผม เต็มแล้วครับกระแป๋งไม่พอใส่แล้ว เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนนะครับ ล้น เราจะหอมยกมา ล้นแล้ว นี่ครับยกมาแล้วโอ้โห โอ้ เดี๋ยวรับก่อนครับอันนี้มาถึงวิธีการทำแล้วครับผม นะครับ กำลังทำนะครับ ไม่ใช่น้อยครับ นี่ครับ
ได้เต็มก็มังแล้วก็พอ
กะละมังนี่สงสัยจะไม่พอใส่อะนี่ขนาดโคมเดียวเนี่ย เนี่ย นี่คนทำนะครับ ดูแล้ว เย็นก็คงจะไม่เสร็จ ครับเดี๋ยวปลาเน่าครับเดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งก่อนนะครับผม